ฮะ ป้า เครื่องนั้นมันสองหมื่นกว่าเลยนะ ป้าจะมีเงินซื้อหรอ อย่าบอกนะ ว่าขายบ้านขายที่มาซื้ออะ
ป้าเอาเครื่องนี้แหละ เอาร้อยเครื่องเลยนะ
ออกไปจากร้านนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่
น้องดาววีคิดสมาย
ฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ย ออม เดือนนี้ยอดก็ไม่ถึงเป้า ตั้งใจทำงานหน่อยสิ
หนูก็ตั้งใจขายแล้วนะคะ แต่ลูกค้าสมัยนี้เลือกเยอะแต่ก็ไม่ซื้อ บางคนก็จะถามอย่างเดียวอะค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีคุณสุรศักดิ์มาสั่งซื้อโน้ตบุ๊กที่บริษัทของเรา เพราะเขาเปิดโรงเรียนนานาชาติหลายสาขา น่าจะซื้อหลายเครื่องอยู่นะ ดูแลเขาดีๆด้วยล่ะ แล้วก็ปิดจ็อบให้ได้ด้วยนะ เพราะว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอแล้วนะ
ฮะ หมายความว่ายังไงคะ
ถ้าเธอปิดจ็อบไม่ได้ เธอก็จะโดนไล่ออกไง ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ค่ะ
ถือไหวไหมหนู
อยู่ไหวค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
แม่ เด็กสมัยนี้มีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กซะด้วย ยุคนี้มองไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าใครมีเงินหรือไม่มี
โหนะโบ๊ทปิดจ็อบได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก วันนี้เพิ่งขายได้แค่คนเดียวเอง
โห วันละคนเดือนหนึ่งก็ได้เป็นสิบคนละมั้ง ไม่เหมือนหนู เดือนหนึ่งห้าคนยังไม่ถึงเลย
โถ เธอก็ขยันขยันหน่อยสิ พยายามเข้า เดี๋ยวขายได้
หนูก็พยายามแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่พยายามเลย แต่ว่ามันปิดจ็อบไม่ได้สิคะ ลูกค้าเรื่องมากกันทุกคนเลย
เอ่อขอโทษนะครับ ผมสุรศักดิ์ที่นัดกับคุณเฟิร์นเอาไว้อะครับ
อ๋อ คุณสุรศักดิ์เชิญด้านในเลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเฟิร์น โรงเรียนของผมก็ใช้บริการของบริษัทคุณเฟิร์นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วท่านประธานเป็นยังไงบ้างคะ เฟิร์นไม่เจอท่านมาหลายปีเลย
คุณพ่อผมท่านเจ็บออดๆแอดๆสุขภาพก็ไม่ค่อยดี ตอนนี้ผมก็เลยมาดูธุรกิจแทนท่าน
ค่ะ แล้วท่านรองล่ะคะ
คุณแม่ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ท่านสบายดีครับ ตอนนี้ท่านก็มาดูแลประคับประคองช่วยผมครับ
ดีจังเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วไม่ทราบว่าคุณบิ๊กจะสั่งโน้ตบุ๊กกี่เครื่องดีคะ
น่าจะใช้หลายเครื่องอยู่นะครับ เพราะว่าต้องใช้สองสาขา
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้เครื่องเนี้ยน่าใช้จริงๆเลยนะเนี่ย อืม
เฮ้ยป้า จะเล่นอะไรก็ดูราคาเครื่องหน่อยสิ เครื่องนี้มันราคาเป็นแสนเลยนะ
ขอโทษจ้า
แล้วป้าเข้ามาทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะเข้ามาหลบฝน
เปล่าจ้าป้าจะมาซื้อโน้ตบุ๊ก
ฮะ ป้าจะเอาไปทำอะไรเนี่ย อายุปูนนี้แล้ว อย่าบอกนะว่าจะเอาไปตีป้อมอ่ะ
หนูเอ้ยแต่งตัวก็ดีทำไมอ่ะจิตใจต่ำตรงขนาดนี้พูดจาเราร้ายกับผู้ใหญ่อย่างนี้ได้ยังไง หืม
ฮะ นี่ป้าว่าหนูเหรอ หนูขายของนะ ถ้าป้าไม่ซื้อก็ออกไป
เออซื้อจ้าซื้อ
ดูแต่ตาล่ะ มืออย่าต้อง เดี๋ยวของมันจะเสียหมด
จ้าจ้า
มีอะไรก็ถามล่ะ
ได้จ้า เออหนูจ๊ะมีรุ่นที่นักเรียนใช้แล้วไม่สะดุดบ้างไหม
เฮ้ยป้า อายุปูนนี้แล้วยังเป็นนักเรียนอยู่อีกเหรอ สุดติ่งไปเลยอะ
งั้นป้าเอาเครื่องนี้แหละ
ฮะ ป้า เครื่องนั้นมันสองหมื่นกว่าเลยนะ ป้าจะมีเงินซื้อหรอ อย่าบอกนะว่าขายบ้านขายที่มาซื้ออะ
ป้าเอาเครื่องนี้แหละเอาร้อยเครื่องเลยนะ
ฮะ ว่าแล้วต้องมาก่อกวน ออกไปจากร้านนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่
ฮะ จะแจ้งตำรวจเลยเหรอป้ามาซื้อของนะไม่ได้มาขโมย
ก็แจ้งข้อหามาก่อกวนไง
เจ้าของอยู่ไหมป้าอยากจะคุยกับเจ้าของ
หืม ไม่หยุดใช่ไหม มานี่เลย ออกจากร้านไปเดี๋ยวนี้เลย
เออหนูจะพาป้าไปไหนเนี่ยป้าจะมาซื้อของนะ
มานี่เลยบอกให้ออกไปไง
หนูจะพาป้าไปไหนป้าจะมาซื้อของจริงๆนะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ทำไมไม่ยอมออกเนี่ยเว้ยออกไปเลยนะ
คุณแม่
ป้าป้า บิ๊กช่วยแม่ด้วย
ฮะ คุณแม่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
ก็หนูคนนี้น่ะสิ เขาจะไล่แม่ออกจากร้าน
อายุปูนนี้แล้ว อย่าบอกนะ ว่าจะเอาไปตีป้อมอ่ะ เครื่องนั้นมันสองหมื่นกว่าเลยนะ ป้าจะมีเงินซื้อหรอ อย่าบอกนะ ว่าขายบ้านขายที่มาซื้ออ่ะ ออกไปจากร้านนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่
ฮะ นี่เธอทำกับลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าออมไม่รู้ว่าคุณป้าเป็นคุณแม่ของคุณสุรศักดิ์อะค่ะ ขอโทษนะคะคุณป้า
ต่อให้เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เธอก็ต้องบริการลูกค้าให้เท่าเทียมกันทั้งหมด
และอีกอย่างหนึ่งออมเห็นแต่งตัวแบบนี้ แล้วมาซื้อโน้ตบุ๊กร้อยเครื่อง ใครจะไปเชื่อล่ะคะ
และที่เขาจะซื้อโน้ตบุ๊กร้อยเครื่อง เขาจะเอาไปไว้ที่โรงเรียนนานาชาติสองสาขา สาขาละห้าสิบเครื่อง ออเดอร์ต้องร้อยเครื่องเลยนะออม
คุณเฟิร์น หนูขอโทษค่ะ
และที่นี่ก็คงไม่เหมาะสมกับคนที่มีนิสัยต่ำตมอย่างเธอ ฉันไล่เธอออก ออกไป
แล้วเงินเดือนเดือนนี้ของหนูล่ะคะคุณเฟิร์น
ยอดขายเดือนนี้เธอก็หาไม่ได้สักคน แถมยังจะมาทำให้บริษัทฉันเสียหาย เสียชื่อเสียงอีก
เออ
หรือจะให้ฉันแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ก็ได้
คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรมากไหมครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
อืมไม่เป็นอะไรมากลูก
เฟิร์นต้องขอโทษด้วยนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เดี๋ยวเฟิร์นจะทำส่วนลดให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ แทนคำขอโทษค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณเฟิร์น คุณแม่สนใจตัวไหนนะครับ
อืมเดี๋ยวแม่พาไปดู
ตรงนี้แหละครับ
รับตัวนี้เลยไหม
อืมตัวนี้แหละค่ะ นี่ไง
ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่จ้ะรุ่นนี้เลย แม่ชอบ
อืม สวยนะครับ
ใช่
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
จำไว้นะครับ การแต่งตัวเป็นรสนิยมส่วนบุคคล เราไม่ควรตีค่าว่าการแต่งตัวของคนอื่นนั้นถูกหรือผิด เพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะสวมใส่อะไรกับร่างกายตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรแบ่งแยกชนชั้นคนอื่น เพราะแค่การแต่งตัวเลยนะครับ
เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยโห
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าวันนี้พริกมันจะเผ็ด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ get out
ไม่ทราบว่าร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าครับ
หืม ไปกินที่อื่นเลยไป ร้านหรูๆแบบนี้จะรับเราชนะได้ยังไง
แก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาวึง ใครได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม มีคนกล่าวขาน ราคา ไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาแล้วมาสิมาช่วยซื้อ ส้มตำปนกมาแล้วจ้า
โอ้โหป้า เสียงดีขนาดนี้ตำส้มตำอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ จะเอาอีหยังล่ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าเปรี้ยวหวาน เน้นไม่เผ็ดนะจ๊ะป้า
ได้เลยได้เลย ไปนั่งขาก่อนเด้อ
จ้า
เอาเดี๋ยวโตเซลอีหยัง
เอ่อป้าครับ ผมถามอะไรนิดนึง
อีหยังเดยวล่ะป่าคนกันเองเว้ามาโลด
เอ่อร้านป้ารับเราชนะหรือเปล่าครับ
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร รับสิจ๊ะ ร้านป้ารับหมดแหละ
โอ้ยดีเลยครับ
ร้านเนี้ยบริการเท่าเทียมไม่ว่าจนหรือรวย ต้องได้กินส้มตำอร่อยฝีมือป้า
โอ้โหดีเลยครับ งั้นผมเอาส้มตำปูปลาร้าเผ็ดไม่มากครับ เน้นปลาร้าเยอะ
ได้เลยจ้า ไปนั่งก่อนนะ
ๆครับ
เอาอะไรล่ะหนู
เอาปูปลาร้ารสจัดถุงหนึ่งค่ะ แล้วก็ตำไทยใส่ปูรสจัดถุงหนึ่งค่ะ
ได้เลยลูก ไปนั่งรอก่อนนะ
ค่ะ
ไม่เผ็ดนะป้า
จ้า
ของผมเอาปลาร้าเยอะๆนะครับ
จ้า แก้วปิ้งจ้า ไอ้วัด ต้องถึง
ขอโทษนะคะ อากาศก็ร้อน ทำไมมานั่งทานกันตรงนี้ล่ะคะ
อ้าว ถ้าไม่ให้นั่งตรงนี้ แล้วจะให้นั่งตรงไหนล่ะจ๊ะ
ซอยข้างๆก็มีร้านส้มตำ ร้านหรูด้วยนะคะ เปิดแอร์ด้วย ทำไมไม่ไปนั่งล่ะคะ
โอ้โห ร้านนั้นน่ะเหรอ อย่าให้พูดเลย แม่ค้าอะไรก็ไม่รู้ ปากจัดกว่าพริกขี้หนูสวนอีก โอ้โห อะไรเนี่ย ร้านก็หรู อาหารก็ดูน่ากิน โอ้โห ไม่ไหวแล้ว เปิบเลยแล้วกัน อือหือ โอ้โห ทำไมเผ็ดขนาดนี้เนี่ยสั่งหรือว่าไม่เผ็ดเนี่ย เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
อะไร ไม่เห็นเผ็ดเลย
ก็มันไม่เผ็ดสำหรับคุณแต่มันเผ็ดสำหรับผม
แล้วเขียนไปหาพระแสงอะไรพริกสามเม็ดเนี่ย
หานี่พริกสามเม็ดเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าวันนี้พริกมันจะเผ็ด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ get out
ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้เป็นเจ้าของร้านภาษาอะไร
เหรอเสียใจด้วยนะ ฉันไม่ใช่เจ้าของร้าน ฉันเป็นแม่ครัว
นี่ตำให้ใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ คิดตังปกตินะ
โอ้โห ร้านนี้ทำไมเคี้ยวจัง
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้ว
โอ้ยของผมอะเหรอ ยังไม่ทันนั่งสั่งเลย ก็โดนไล่ออกมาซะแล้ว
ของซื้อของขายมาขอกินฟรีได้ยังไง
โอ้โห ไม่โกงไม่กินมาแล้วเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยเลยเหรอ แพงจัง
หมดไร
เปล่า
แข็ง
โทษนะครับ ที่นี่รับเราชนะหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
พอดีผมจะกินส้มตำนะครับ แต่ไม่ทราบว่าร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าครับ
หืมไปกินที่อื่นเลยไปร้านหรูๆแบบนี้จะรับเราชนะได้ยังไงไปกินร้านข้างทางนู่นเลยไป
โอ้ย
ไม่มีตังค์ยังจะมากินอีกลูกค้าอะไรอย่างนี้
ครับครับครับ
ลมเสีย
ทางที่ดีนะ เชื่อผม อย่าไปนั่งกินเลย เสียลมหมด
ไอ้หนูรูปหล่ออ่ะจะใส่จานหรือใส่ถุงจ๊ะ
เอาป้าลืมบอกไปใส่จานข้าวเหนียวด้วย
ได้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  อะไรกันนะหนูจะมาพังร้านป้าเหรอ
จะมาพูดอีกเหรอที่อื่นมีทำไมไม่ขาย
เอานี่มันที่ของหมู่บ้าน แล้วก็ขอนิติแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้ขอฟรีๆด้วยนะเสียค่าเช่าด้วย
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าจะขอไม่ขอแต่ร้านป้าทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านฉัน
เอาป้าผิดเหรอลูกค้าเขามีสิทธิ์เลือก
มีสิทธิ์เลือกเหรอได้ มองหน้าเหรอ มองหน้าฉันไว้ถ้าไม่แน่จริงอย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
นี่คุณ ลูกค้าก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน มีสิทธิ์เลือกว่าจะกินร้านไหน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โถยลูกค้าหน้าอย่างเงี้ย ฉันไม่แคร์หรอกนะ แต่ฉันไม่พอใจที่ป้ามาขายที่นี่ สกปรกก็สกปรก อร่อยก็ไม่อร่อย ไปขายที่อื่นไป
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่ามันไม่อร่อย
รู้แล้วกันนะ อย่าสอด
มิน่าล่ะลูกค้าถึงไม่เข้าร้าน เพราะเธอนั่นเองออม ออม ทำไมลูกค้าไม่เข้าร้านเลย เป็นเพราะเราบริการไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกค่ะคุณเฟิร์นเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าไม่มีกำลังจะมากินร้านเรามากกว่า
เศรษฐกิจก็มีส่วนนะ แล้วฝีมือการตำของเธอล่ะ
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์นจะดูถูกอะไรก็ได้ แต่อย่ามาดูถูกฝีมือการตำของออมนะ
ออม ทำไมต้องมาขึ้นเสียงกับฉัน ฉันเป็นเจ้าของร้านนะ
แต่ออมเป็นแม่ครัวที่นี่ อย่าลืมสิ ถ้าไม่มีออม ร้านนี้จะอยู่ยังไง คุณเฟิร์นกล้าว่าฉันต่อหน้าคนอื่นเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าเธอนะออม ฉันพูดความจริง
หืม คุณมันก็ต่ำเหมือนคนพวกนี้นั่นแหละ ถามหน่อยเถอะ ถ้าไม่มีฉันอยู่ที่ร้าน ใครจะตำส้มตำให้ลูกค้า
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกออม แต่สิ่งที่สำคัญอ่ะ ฉันไล่เธอออก
ได้ แล้วเธอจะรู้สึก อย่ามางอแล้วกัน ถ้าเรียกฉันกลับมา ฉันจะเรียกเงินเดือนเธอสองเท่า
หนู เป็นเจ้าของร้านส้มตำติดแอร์เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะป้า
ป้าขอโทษนะ ที่เป็นต้นเหตุน่ะ ที่ทำให้หนูทะเลาะกับแม่ครัว
ไม่เป็นไรค่ะป้า ว่าแต่ป้าอยู่ที่นี่เสียค่าเช่าด้วยเหรอคะ
ใช่ ป้าเสียค่าที่แล้วก็แพงด้วย
แล้วลูกค้าก็ต้องทนร้อน
ครับ แต่ก็ต้องทน เพราะฝีมือป้าเขาอร่อย
และที่สำคัญนะครับ คนเงินเดือนน้อยๆอย่างผมเนี่ย ป้าเขาก็รับเราชนะ
ป้า งั้นเรามาร่วมมือกัน
ฮะ รวมมึงอีหยังนะหนู
สิ่งที่ป้าถนัดกับทรัพย์ที่หนูมีค่ะ
โอ้โห รสชาติเหมือนเดิมปะเนี่ย เปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดนึง
เผ็ดไม่มาก เน้นปลาร้าเยอะ
ตามที่เราชอบเต็มที่เลยนะ
จ้า
ๆครับ เดี๋ยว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 ร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าเนี่ย
ร้านนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับเราชนะได้ค่ะ
เย้
แล้วหมอสามสามล่ะจ๊ะ
มสามสามร้านเราก็รับค่ะ
เย้
ลุยเลยแหม
ลุยลุย อือหือ
อืม อืม
อือหือ อืม อือหือ อือหือ
อืม
จำไว้นะครับ ลูกค้าแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะทานอะไร หรือทานร้านไหน ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ให้บริการ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับความต้องการของลูกค้าได้ เราควรจะเอาความคิดเห็นของลูกค้ามาปรับปรุง แก้ไขให้ดีขึ้น ดีกว่าเอาเวลาไปทำเรื่องไม่ดี คิดแต่จะดูถูกอิจฉาคนอื่นเขานะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน